Little Pie Story EP 3 ไม่ต้องเก่งทุกอย่าง พาย เด็กชายที่ย้ายมาอยู่บ้านสวน จนเจอกับคุณปู่ฮูก ผู้ที่คอยให้คำปรึกษาทุกอย่าง วันนี้จะเจอเรื่องอะไรนะ เช้านี้ แดดอ่อนๆ ลูบไล้ผ่านหน้าต่างห้องเรียน เด็กๆทุกคนกำลังเตรียมตัวสำหรับวิชาศิลปะ
วันนี้ให้ทุกคนวาดสิ่งที่ตัวเองชอบกันนะคะ
ของฉันวาดเจ้าหญิง จะลงสีชมพูวิงวิงเลย โห สวยมากเลยอะวาดเองเลยเหรอ ใช่สิ ฉันฝึกวาดทุกวันเลยนะ
ฉันวาดหุ่นยนต์ติดปีกยิงเลเซอร์
ว้าว ดูสิ พายวาดอะไรเนี่ย ฮ่าฮ่าเหมือนมดเดินบนกระดาษเลย
ก็เราวาดไม่เก่งนี่นา
ช่วงบ่าย วันนี้พายมีคาบเรียนพละ
ส่งบอลมาเลย มามาพายเตะเลย
โอ้ย ล้มเลยเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็เราเล่นไม่เก่งนี่นา
เย็นวันนั้น พายเดินกลับบ้านช้าๆ ฝุ่นเกราะรองเท้า ผสมกับความรู้สึกหนักๆในใจ เขาไม่พูดกับใคร ไม่แม้แต่จะมองต้นไม้ข้างทาง สิ่งเดียวที่เขาอยากทำคือปีนขึ้นบ้านต้นไม้ และถามคุณปู่ฮูกว่า ถ้าเราไม่เก่งอะไรเลย เราจะยังมีค่าหรือเปล่า
วันนี้ดูเจ้าหม่นหม่นเหมือนใบไม้หน้าฝนเลยนะพาย
ผมวาดรูปก็ไม่เก่ง เตะบอลก็ไม่ได้ ผมไม่เก่งอะไรเลยครับคุณปู่
แล้วเจ้ารู้ไหมว่า นกฮูกก็ว่ายน้ำไม่เป็นนะ
จริงเหรอครับ
จริงสิ แต่ข้าก็ไม่เคยเสียใจที่เป็นนกฮูกนี่นะ เพราะข้าฟังเก่ง มองเก่ง และชอบเฝ้าดูธรรมชาติ
แล้วผมล่ะ ผมเก่งอะไร
บางครั้งสิ่งที่เราเก่งอาจยังไม่ได้ถูกถาม แต่รอเวลาเดี๋ยวมันก็เผยตัวออกมาเอง
เช้าวันต่อมา แสงแดดอ่อนๆ ส่องผ่านใบไม้เขียว ลมพัดเบาๆ พาเสียงนกร้องคลอเคลียใบหญ้า วันนี้คุณครูพาเด็กๆออกมานอกห้อง เพื่อให้พวกเขาได้ฟังเสียงธรรมชาติ ซึมซับสีเขียวของต้นไม้ และเรียนรู้ว่า ความรู้บางอย่างไม่ได้อยู่ในหนังสือ แต่อยู่ในสิ่งที่ค่อยๆเติบโตอยู่รอบตัวเรา
นี่คือต้นอินทผลัม ใครรู้บ้างคะว่ามันชอบแดดหรือร่ม
แดดครับ มันต้องแดดจัดๆเลยครับ
เก่งมากจ้า แล้วนี่ล่ะ ใบมันแข็งหรือนิ่ม
แข็งครับ พายเคยเดินไปจับในสวนแถวบ้าน
นั้นต้นนี้ล่ะคะ คือต้นอะไรเอ่ย
ต้นปีบครับ เวลากลิ่นหอมตอนเย็นพายจะนั่งฟังแมลงข้างๆมันเลย
ว้าว พายเก่งจังเลย
เย็นวันนั้น พายเดินกลับมาที่บ้านต้นไม้ ไม่ใช่ด้วยฝีเท้าหนักๆเหมือนเมื่อวาน แต่เป็นก้าวเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม วันนี้เขาไม่ได้มาบ่น ไม่ได้มาถาม แต่กลับมาพูดอย่างภูมิใจ
วันนี้คุณครูพาไปดูต้นไม้ แล้วพายตอบได้เกือบหมดเลยครับ เพื่อนยังมาถามพายต่อเลยด้วย
นั่นไง ข้าเคยบอกแล้วว่าเจ้าจะเจอสิ่งที่ตัวเองถนัดในเวลาของมัน ธรรมชาติไม่เคยรีบให้ใครผลิบานเร็วไปกว่าที่ควร ไม่มีใครเก่งไปหมดทุกอย่าง แต่ทุกคนล้วนมีบางอย่างที่เหมาะจะเก่งของตัวเอง เหมือนต้นไม้คนละพันธุ์ที่ผลิบานไม่พร้อมกัน แต่ก็สวยในแบบของมันเสมอ
สุดท้ายพายก็ได้รู้ว่า เราไม่จำเป็นต้องเก่งเหมือนใคร เพราะทุกคนก็มีสิ่งที่ถนัดไม่เหมือนกัน บางคนเก่งวาดรูป บางคนเก่งเตะบอล และบางคนเก่งในการมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองข้าม โลกนี้ไม่ได้ต้องการคนเก่งที่สุด แค่ต้องการให้เราเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดเท่านั้นเอง
บางคนวิ่งได้เร็วเหมือนลมพัดไป บางคนร้องเพลงไพเราะจับใจ บางคนวาดภาพได้สวยกว่าใครใคร พอมองที่ตัวเองเรานั้นเก่งอะไร บางทีเราอาจยังไม่รู้ แต่หากหัวใจเรายังสู้ ค่อยๆลองเข้าไปค้นหาดู แล้วจะรู้สักวันเราเก่งอะไร โลกนี้ไม่มีใครเก่งไปหมดทุกอย่างอย่าเพิ่งรีบร้อนยังไม่หมดหนทาง ค่อยได้เดิน ค่อยๆลอง ค่อยๆรู้ ลองมองดูเดี๋ยวก็เจอสิ่งที่ใช่ในตอนนี้ยังไม่เก่งไม่เป็นไร ค่อยค้นไป เราจะเจอหนทางของตัวเอง บางคนว่ายน้ำเก่งเหมือนปลา บางคนเก่งเล่นดนตรีสันหันษา บางคนเล่านิทานเก่งสุดเฮฮา พอมองที่ตัวเองตัวเราน่ะเก่งอะไร ที่เราอาจยังไม่รู้ แต่หากหัวใจเรายังสู้ ค่อยๆลองเข้าไปค้นหาดู แล้วจะรู้สักวันเราเก่งอะไร โลกนี้ไม่มีใครเก่งไปหมดทุกอย่างอย่าเพิ่งรีบร้อนยังไม่หมดหนทาง ค่อยๆเดิน ค่อยๆลอง ค่อยๆรู้ ลองมองดูเดี๋ยวก็เจอสิ่งที่ใช่ในตอนนี้ยังไม่เก่งไม่เป็นไร ค่อยค้นไป เราจะเจอหนทางของตัวเอง
เป็นกำลังใจให้คุณปู่ฮูกกับเจ้าพายด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์
วันหนึ่งข้างหน้า
กดแชร์ กด Subscribe
เราจะเจอสิ่งที่ร
แล้วเจอักันทุกวันเสาร์ 8 โมงเช้านะ
ก และจะยิ้ม ได้
โฮโฮโฮ
ในแบบของตัวเราเอง